นะคะตอนนี้ผมได้ดอกไม้มาแล้วนะครับ ฮะ เดี๋ยวรอใส่บาตรนะครับ
โทรศัพท์ก็มีนาน
อันนี้มีพระมาหนึ่งรูปแล้วนะฮะแต่เราจะใส่พระรูปนี้ก่อนนะครับ
เนี่ย มีโทรศัพท์
อันนี้เราก็จะถอดรองเท้าด้วยนะครับเอารองเท้าออกนะครับ
กำลังจะเข้าไปโทรศัพท์ ไปไหนกำลังจะเข้าไปโทรศัพท์โทรตามนี่แหละ มันไม่สาย มันยังรอสายไม่เหลือเหลือมันเดียว วันไหนที่เอา10 บาทมามันไม่เคยได้แบงค์50เลยจะได้รอนเลย เจ้า มาแล้วบาย บาย
อันนี้ระหว่างรอพระนะคะเราก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้ก็พระเดินมาแล้วนะครับหนึ่งรูปสองรูปนะครับ พระกำลังเดินมานู่นนะครับไกลๆนู่นนะครับ ผมมาถ่ายให้ครับ นู่นเลยครับไกลๆนู่นนะครับ มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ใส่บาตรนะครับตอนนี้ผม ทำมา3ชุดนะครับผมก็จะใส่บาตรพระ3รูปนะครับ แต่ก็จะนิมนต์ท่านนะคะท่านเดินมาใกล้ๆแล้วนะครับ พระท่านเดินมาแล้วนะ รอสักครู่นะครับท่านเดินมาแล้วนะ เดี๋ยวนิมนต์ท่านก่อนนะครับ นิมนต์ท่าน นะคะเราก็จะใส่บาตรนะคะเราก็จะเริ่มใส่กับข้าวก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ตามด้วยดอกไม้นะคะ
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลังเจริญพร
นิมนต์ค่ะท่าน เหมือนเดิมนะคะเราก็จะใส่กับข้าวก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ดอกไม้ตามครับ
สาธุสาธุ
ค่ะ
สาธุธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง พระรังเจริญสุขเจริญพรสาธุ
สาธุ อันนี้เราก็ใส่ไป2รูปแล้วนะคะเราเหลืออีก1รูปนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ก็จะมีรถ ขับมาเรื่อยนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบค่ะแถวนี้ก็คือจะเรียกว่าตลาดล่างนะครับ นะคะผมก็จะยืนอยู่แถวตรงร้านนี้นะคะสโนไวท์นะครับ จุดที่ผมใส่บาตรนะคะ คือต้องมาเช้าๆนะคะถ้าใครมาใส่บาตรนะคะ ถ้ามาสายคือพระก็ท่านก็จะกลับวัดไปนะครับ อันนี้รอพระอีกหนึ่งรูปนะคะ อันนี้ผมก็จะถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ดูนะครับข้างนอกนี่ก็จะเป็นร้านนะครับร้าน Smile Design ครับ ร้าน Smile Design นะครับที่ผมยืนอยู่นะฮะ